สวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังอยู่กับช่องสาระมาแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไป และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ